นี่ไรนี่สลิปเงินแล้วนี่ นี่นี่จะโดนตังค์พี่แล้วไหม นี่ผมไม่ไหนจะโดนตังค์ไหนเราไปถึงเขาผมไปตั้งแม่เลยเพื่อนดิ
แล้วไม่ให้มึงปลื้ออ่ะรวดยากแปลงมึงให้มึงทำให้มึงตัดมึงไม่เคยมาช่วยเหลือครอบครัวเลยมึงกินแต่เหล้ามึงเทพมึงมึงดูแต่ยามามากินแม่ชอบนะมึงเป็นคนดีแต่มึงดีไม่ได้มึงออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงไม่ต้องเรียกว่าหลังนี้ไปไปแม่เจ้ากับลูกไม่มี
เดี๋ยวผมกินแล้วไหมผม เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมาไม่ต้องมายุ่ง
ไม่มีไม่ให้
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ให้ไม่ให้แล้วต้องไปตังอะไรมันแล้ว
แม่จะเราตั้งให้ผมนะแม่
มึงนี่พันธุ์ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวมึงไปเลยไปเลย
แม่ ออกไปออกไปออกไป
ไปเลย
ออกไป
ไปเลย
แม่จะเราตั้งให้ผม
ไปเลย นี่นี่นี่ลงมึง ไปโรงเรียน
เดี๋ยวตีเราตีเต้นได้เลยพี่ครับผมไม่เต้นแม่ได้เลย
อ่า เดี๋ยวเรามา เนี่ยวันนี้ต้องโทรแจ้งนึงเก้านึงให้มาช่วยเลยไม่ไหวแล้วมันตีฆ่าแม่มันอยู่อายุ
สวัสดีครับศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีแจ้งเหตุอะไรครับ
ฮัลโหลนี่ตำตำรวจไหมตำรวจไหมเบอร์นี้ไอ้ส่งคนมาช่วยกันกันอันนี้โลชานตำรวจที่ฆ่าชานกับโลกับเมียอยู่นี่มันอาละวาดมีไอ้อาวุธครบมืออยู่นี่ในบ้านในช่องมันชัดใช่ไหมมันแล้ว
มีอาวุธอาวุธอาวุธมีดเหรอครับ
มันมาบังคับเอาตั้งมันที่ฆ่าอยู่นี่
ครับครับเอ่อใจเย็นนะครับบ้านเลขที่หนึ่ง
บ้านเลเทนึงทับช่องโม่ช่องตำบลน้ำโพ
ครับครับ
ส่งส่งคอยมาช่วยเร็วๆถ้าแม่นชานกับโลกับเมียมันมันฆ่าแน่นอนวันนี้
ครับครับเดี๋ยวผมให้ตำรวจสายตรวจไปที่เกิดเหตุนะครับ ครับครับหนึ่งเก้าหนึ่งยินดีให้บริการครับ ท่าชีจากศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง ท่าชีให้ตลอตรวจสอบบุคคลคลุ้มคลั่งอาละวาด ลักษณะพูดจาไม่รู้เรื่อง ในมือมีอาวุธมีด จะทำร้ายแม่และคนในครอบครัว เหตุเกิดบ้านเลขที่หนึ่งทับสองหมู่สอง ตำบลน้ำพุอำเภอบ้านนาสาร แจ้งสายตรวจวสี่ที่เกิดเหตุด้วย
ฮัลโหลครับพี่
ไหมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อ่าคนมาต้องคนมาช่วยกันนะนี่นี่ อ่าไอ้โรบ้ามันกลุ่มคลังอยู่มันอาละวาดมีเครื่องไม้เครื่องมือครบแล้ว
อ๋อพวกใครมันกลุ่มกลางหนาอะไรวะเหรอ ครับครับครับคอยแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมตัวห้านายกตัวห้ากำนันเดี๋ยวก็เดี๋ยวตัวห้าน้องพ่อกับผมต่อนะคอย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 ผมแป๊บเดี๋ยวผมเข้าไปเลยนะครับครับอันนี้ครับครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ อะไรนะครับ อ๋อลงไข่มีปัญหาแล้ว ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปครับ
ผมกำนันนี่ครับ ครับ มันแบบรู้มั้งอ่ะมันกติกาแม่มันแล้วแล้ว เอาได้ได้เดี๋ยวผมไปเลยทีแล้วครับครับ
ศูนย์กู้ชีพตาปีสวัสดีค่ะทัศนีจินารับสายยินดีรับแจ้งเหตุค่ะ
ครับรับแจ้งเหตุมีบุคคลคลุ้มคลั่งอาละวาดพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ
นะคะบ้านเลขที่หนึ่งทับสองหมู่สองตำบลน้ำพุถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวทางศูนย์จะประสานรถพยาบาลและเจ้าหน้าที่ร่วมที่เกิดเหตุนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับครับจากศูนย์หนึ่งครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้ำพุจากศูนย์กู้ชีพตาปี
กู้ชีพน้ำพุครับผม
ค่ะรับแจ้งเหตุมีชายกลางคนหนึ่งคนนะคะมีอาการคลุ้มคลั่งตอนนี้มีอาวุธอยู่ในมือจะทำร้ายผู้อื่นนะคะ
ครับเดี๋ยวกู้ชีพจะไป นำทีมออกไปที่เกิดเหตุเดี๋ยวนี้ครับ สวัสดีครับ
กู้ชีพโรงพยาบาลนาสารสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะศูนย์กู้ชีพบ้านนาสารจากศูนย์กู้ชีพตาปีนะคะ ค่ะแจ้งออกวสี่ออกสนับสนุนกู้ชีพน้ำพุอะค่ะรพสตนายกอบตกำนันผู้ใหญ่และชุดอพปรพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะคะ ค่ะเวลารับแจ้ง สิบเอ็ดสี่ห้าสั่งการสี่หกค่ะ
ครับ ปีส้มมีอีเมลครับไปรับสนับสนุนกู้ชีพน้ำพุ ผู้จ่ายกลุ่มครั้งครับ
เตรียมออก อี เอ็ม เอส นะคะขอพยาบาลหนึ่งคนนะคะแล้วก็ อี เอ็ม ที หนึ่งพนักงานขับรถหนึ่งนะคะ
ผมควันได้ไม่ต้องเข้าเลยไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามา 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 นายกนายกเลยผมไม่ไม่รุนแรง
ที่ธรรมดาที่ผมกำนันนี่เนาะ
ผมยันอยู่ตอนนี้ไม่ต้องยุ่งกับผมเลย ไม่ว่าไม่ว่าสัญญาข้าวนะข้าวควันตายหมดเลย
ครับมีอะไรผมคุยนะครับอย่างเย็นน้องว่างว่าง
ข้าวมา
น้องว่าง
เดี๋ยวอย่าข้าวมาควันตายหมด เดี๋ยวไม่กันได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นเย็นมีอะไรเดี๋ยวคุยกันได้เนาะมีอะไรคุยกันได้ ได้โลนี่นี่
ไม่เอาไม่ไม่ไม่แก้วไม่ต้องเข้า
อะไรครับใครบ้าอยู่ลูกดูเลยไหม
เดี๋ยวผมแพ้เดี๋ยวผมแพ้ไม่แก้เลยผมแต่ถ้าอย่าเข้านะข้าวควันตายไหม
ไม่ต้องกลัวลูกเขามาช่วยพ่อเลย
น้องเลย
สถานการณ์ยังไม่ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้า ยึดตึงผู้ป่วยก่อนค่ะ
ไม่ต้องเข้าอ่ะ
มันใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นดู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 ขึ้นมา ดู
จับมันทำไรจับมันทำไร ไปไปไป ไปเดี๋ยวจับมันทำไร เนี่ยนะผมเราไม่ได้ได้เลยรอยพ่อเนี่ย โอ้เนี่ยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยนะผมเราไม่ได้ตำรวจตำรวจได้กูเยอะกูเยอะเลย โอ้ได้ได้ได้เลยรอยพ่อเนี่ยรอยพ่อเนี่ย โอ้ รอยพ่อเนี่ยผมใจเลย รอยพ่อเนี่ยไอ้จับมันทำไร รอยพ่อเนี่ย
ค่ะหมอคะรายงานเคสออก อี เอ็ม เอส จากโรงพยาบาลบ้านนาสารนะคะ ตอนนี้ มีคนไข้เพศชายวัยกลางคนมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็มีอาวุธนะคะ มีตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ยึดตรึงผู้ป่วยไว้แล้วนะคะ แต่ว่าคนไข้เนี่ยรู้สึกตัวดีแต่ยังมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ขอ online protocol ให้ยาคนไข้ก่อนนำส่งโรงพยาบาลหน่อยค่ะ น้องมุกเดี๋ยวขอ haloperidol สิบมิลลิกรัม ไอ เอ็ม นะคะ ให้คนไข้นะคะ ตอนนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ยรอยพ่อเนี่ย รอยพ่อ
ไข้คะเดี๋ยว
รอย
ที่จะให้ยาคนไข้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ยาผมใช้ผมไม่ใช่อะไร
โอเคค่ะ หมอคะ ออก อี เอ็ม เอส จิตเวชฉุกเฉินค่ะ
โรโมช่วยกันนะโรโมนะ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ กันโรโม โรโมช่วยกัน
โอ้เลยจะมาใช้นี่ อันนี้ตรงเข้าโรงพยาบาลกันเลยเนี่ยจับมาใช้ โอ้
เป็นผู้ป่วยเพศชายอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
โอ้ยเลย
แล้วก็ขู่จะทำร้ายผู้อื่นมีประวัติเสพเสพยานะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วก็รักษาที่สรานรมมาประมาณ ห้า ปี แต่ว่าคนไข้เนี่ย lost follow up ไป แล้วก็เราให้ฮาดอนไป สิบ มิลลิกรัม ไอ เอ็มนะคะ
เออ
หลังจากได้ก็คนไข้เริ่มมีอาการสงบลง vital sign ปกตินะคะในร้อย
แม่บอกว่าแม่เขาปล่อยผมกันนะแม่
บีพีร้อยสิบหกสิบเพาเจ็ดสิบ หายใจ ยี่สิบสอง
เออ
ออกซิเจน เก้าสิบเก้า blood glucose เก้าสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินนะคนไข้คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
นี่ประมาณหนึ่งเดือนแล้วแกไม่รับไม่นอนก็เดินกลับทั้งวันอยู่นะเนี่ย เนี่ย ยกลูกละ
ป้าสวัสดีครับ
ไปไปไปใจ
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจคนไข้หน่อยนะ
รู้หมดไม่รู้ว่ากันนะ
คนไข้เจ็บตรงไหนบ้างไหมครับ อ่ะไหนขอขอดูตานิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวรบกวนพี่พยาบาลเจาะเลือดตาม service ไทยของเรานะครับ
ได้ค่ะ คนไข้ขออนุญาตเจาะเลือดนะคะ
อยากรู้อยากรู้
โจไปทำไมเลยอย่างนี้
อยากรู้อยากรู้ ให้ความ
หมอคะ
อ๋อ ผลเลือดของคนไข้เนี่ยปกติหมดเลยทุกตัวนะครับยกเว้น urine amphetamine ที่ positive แล้วก็ตรวจร่างกายเนี่ยไม่เจอบาดแผลอะไรยังไงรบกวนพี่ช่วยติดต่อศูนย์ refer โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโทรจากโรงพยาบาลบ้านนาสารนะคะหมอจะติดต่อ refer ค่ะผู้ป่วยจิตเวชนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะหมอติดต่อให้
ชื่ออะไรคะ
อ๋อคนไข้ชื่อนายสุชาตินะครับ
ค่ะนามสกุล
ทองบำรุงครับ
ค่ะอายุกี่ปีคะ
อายุห้าสิบปีครับ
ค่ะ diag อะไรคะ
เอ่อ diag เป็น drug induced psychosis ครับ
โอเคสักครู่ค่ะเดี๋ยวจะโอนสายให้คุณหมอสุเมธนะคะสักครู่ค่ะ
ได้ครับ
คุยได้เลยค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ
ครับครับ
ครับผมนายแพทย์ฤทธิ์นะครับจากโรงพยาบาลบ้านนาสารนะครับ ครับผมขอ refer เคสชายกลางคนนะครับมีอาการคลุ้มคลั่งใช้มีดทำร้ายผู้อื่นนะครับแล้วก็ที่เกิดเหตุเนี่ยได้สั่งให้ฉีด haloperidol สิบมิลลิกรัม ไอ เอ็ม ไปแล้วนะครับส่วน vital sign คนไข้นะครับ blood pressure เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับ pulse pulse rate เนี่ยอยู่ที่แปดสิบนะครับ blood glucose เนี่ยเก้าสิบเจ็ดครับออกซิเจน sat เนี่ยเก้าสิบเก้าครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านนาสารแล้วนะครับที่ อี อาร์ เนี่ยครับผมตรวจร่างกายนะครับปกติดีนะครับไม่มีบาดแผลภายนอกนะครับ
ก็คือถ้าทางกายไม่มีอะไรไม่มีบาดแผล รบกวนคุณหมอโทรขอ refer ที่สวนสราญรมย์ บอกว่ารายงานแจ้งหมอสุเมธโรงพยาบาลสุราษฎร์ทราบแล้ว ขอ refer เพราะว่าเป็นอันตรายต่อผู้อื่น ครับ
โอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
สวัสดีค่ะโทรจากโรงพยาบาลบ้านนาสารค่ะหมอจะโทร consult refer เคสจิตเวชอะค่ะ
ค่ะคุณหมอที่ refer ชื่ออะไรคะ
คุณหมอฤทธิ์นราสวัสดิ์ค่ะ
ประสานจิตแพทย์ในพื้นที่แล้วยังคะ
โทร refer ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณหมอที่รับ refer จิตแพทย์ชื่ออะไรคะ
นายแพทย์สุเมธครับ
ค่ะ เดี๋ยวโอนสายแพทย์วันนี้เป็นคุณหมอไพโรจน์รับ refer นะคะ
ครับผม
สักครู่ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับอาจารย์ผมนายแพทย์ฤทธิ์นะครับ จากโรงพยาบาลบ้านนาสารนะครับ
ครับผม
พอดีผมจะขอ refer case นะครับชายวัยกลางคนนะครับ มีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้มีดเนี่ยทำร้ายผู้อื่นนะครับ ที่เกิดเหตุนะครับ ผมได้ฉีด haloperidol สิบมิลลิกรัม ไอ เอ็ม ไปนะครับ vital sign คนไข้เนี่ยครับ blood pressure เนี่ยหนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบนะครับเอ่อ pulse rate เนี่ยแปดสิบสองนะครับ กลูโคสเนี่ยครับเก้าสิบเจ็ดออกซิเจน sat เนี่ยเก้าสิบเก้า ครับที่ อี อาร์ โรงพยาบาลบ้านนาสารนะครับตรวจร่างกายภายนอกเนี่ยปกติดีทุกอย่างนะครับ ไม่มีบาดเจ็บตรงส่วนไหนนะครับ แล้วก็ก็เลยเจาะเลือดตามเอ่อ service plan ของเรานะครับ ผลเลือดเนี่ยปกติหมดเลยทุกตัวนะครับเอ่อยกเว้น urine amphetamine ที่ positive นะครับ ก็คนไข้เนี่ยมีประวัติใช้สารเสพติดเนี่ยอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เคยรักษาอยู่ที่สราญรมย์เมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ แต่ว่า lost follow up ไปนะครับ อาการของคนไข้เนี่ยเริ่มมีตอนหนึ่งเดือนเนี่ยเริ่มมีอาการนอนไม่หลับนะครับ ส่วน ห้า วันก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายผู้อื่น มีเห็นภาพหลอนแล้วก็หูแว่วนะครับ
โอเคครับก็ส่งได้เลยครับผม
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
พี่ครับเดี๋ยว refer โรงพยาบาลสวนสราญรมย์เนี่ยนะ ผมติดต่อโรงพยาบาลสวนสราญรมย์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอเอ่อรถ refer ค่ะ แล้วก็พยาบาลสองคนค่ะ refer สวนสวนอารมณ์นะคะ
คุณป้าครับ ผมติดต่อ refer สวนสราญรมย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่พยาบาลเนี่ยจะช่วยพาคนไข้ขึ้นรถ แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่เนี่ย ขึ้นไปบนรถด้วยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ